สวัสดีครับคุณครูทุกท่านคุณครูที่เข้า รับการอบรมการสร้างเว็บไซต์โรงเรียนด้วย WordPress นะครับ วันนี้จะมี สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝาก ให้ แปะไว้ในเว็บไซต์ของคุณครูทุกท่านนะครับ ก็คือการ เอาตัวนับสถิตินะครับ มาใส่ไว้ในเว็บไซต์โรงเรียน วิธีการครับถ้าเรายังไม่ไม่รู้จักชื่อเว็บไซต์นะครับให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์เขต อย่างนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดจะเห็นว่ามีตัวนับสถิติอยู่พอดีท่านผอ.เขตวันนี้อยาก อยากให้ที่ทุกโรงเรียนมีครับจะได้เห็นว่า มีตัวนับสถิติ ซึ่งก็เป็นการดีที่โรงเรียนเราเองก็จะได้ดูด้วยว่ามี คนเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรากี่คนแล้ววันนี้นะครับ ซึ่งที่เว็บไซต์โรงเรียนของบ้านวังวนเองก็ยังไม่มีนะครับ วิธีการก็ลองคลิกที่ตัวนับสถิตินี้ครับ ก็จะเห็นว่า เนี่ยครับวันอย่างตอนนี้ที่เว็บไซต์เขตนี่ครับมีคนออนไลน์อยู่ห้าคน มีการเปิดเพจแล้วสามร้อยหกสิบสองครั้ง และก็มีผู้มาเยี่ยมชมวันนี้นะครับสองร้อยเจ็ดสิบคน ครับเนี่ยสถิติต่างๆก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ เนี่ยจำนวนคนเข้าทั้งหมดนะครับตั้งแต่ตั้งแต่ติดตัวนับสถิตินี้มาคือหกแสนอย่างเงี้ยนะครับ คนเข้ามา ครับสามแสนเงี้ยครับคือคือสถิติตั้งแต่แรกเริ่มนะครับ ก็จะมาสามารถดูได้เป็นข้อมูลเบื้องต้นวิธีการก็ง่ายๆครับ ไม่ยากอะไร ก็ลองคลิกไปที่ Histats หน้าแรกนะครับ นะครับ ให้เราเอาชื่อเว็บไซต์เรามากรอกลงช่องตรงนี้นะครับอย่างเช่นบ้านวังวนก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับ คัดลอกมา เสร็จแล้วเอาชื่อเว็บไซต์มาลงตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม Register นะครับ ฟรีนะครับฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เราก็กรอกข้อมูลเบื้องต้น เช่น ของโรงเรียนเรา นะครับ ก็ใส่อีเมลเดิมอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปก็ใส่ password ที่ เราจะเข้ามาดู รายละเอียดทั้งหมด ของสถิติได้นะครับ ใส่ชื่อ ครับ เสร็จแล้วก็มาคลิกปุ่มนี้นะครับ แสดงว่ายอมรับข้อตกลงคลิก เสร็จแล้วก็กรอกตัวอักษรป้องกันสแปมนะครับ แล้วก็ Register อ่าทีนี้เราก็ต้องไปยืนยันอีเมลเราที่ยืนยันการใช้งานระบบที่อีเมลของเรา ก็ไปที่อีเมลนะครับกรอกเมลที่ไหนก็ไปที่เมลนั้นนะครับ จะมีอีเมลมาที่เว็บจะมีอีเมลจากระบบเนี่ยมาที่เมลของเรา ดูอาจจะดูที่จดหมายขยะนะครับ นี่ตอนนี้ในในนี้ไม่มีในกล่องจดหมายไม่มีให้เราเข้ามาดูที่จดหมายขยะออยู่ตรงนี้นะครับ นี้เราก็เข้าไปคลิกว่าไม่ไม่ใช่จดหมายขยะก่อนให้จดหมายออกมาอยู่ข้างนอกก่อนนะครับเผื่อมีจดหมายมาคราวหน้าจะได้ไม่ไปอยู่ในถังขยะอีกก็คลิกเข้าไปครับนี่กดลิงก์ยืนยันตรงนี้ตรงที่เมาส์ชี้นี่นะครับ คลิกอ่ายืนยันเรียบร้อยนะครับ ยืนยันเรียบร้อย ทีนี้ก็อันนี้ปิดอันนี้ปิดทีนี้มาเข้าระบบครับ กรอกอีเมลที่ที่เราไอ้นี่ไว้ที่เราสมัครไว้ใส่รหัสผ่าน แล้วก็ล็อกอินอ่าครั้งแรกจะเข้ามาแบบนี้ครับ เข้ามาหน้าจัดการระบบ เสร็จแล้วให้ add เว็บไซต์เอาเว็บไซต์มาใส่อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วเราก็บอกว่าเว็บไซต์เราเป็นภาษาอะไรเลือกภาษา เสร็จแล้วเลือกหมวดหมู่ครับ เพื่อที่จะได้จัดอันดับสถิติของโรงเรียนก็จะต้องเป็น Job and Education นะครับ เสร็จแล้วก็ Country ครับ Country ก็ใส่กด T ครับ ให้ได้ Thailand Time Zone ก็โอเค Title Description คือรายละเอียดเกี่ยวกับโรงเรียนนะครับ เราใส่ไว้อะไรก็ได้ครับ นี่ตั้งค่าไอ้นี่ด้วยได้ด้วยนะครับ คนเริ่มต้น อันนี้จะเป็นสถิติทิป สถิติที่เรากรอกไปใส่แล้วแต่จะใส่ครับ ไม่ใส่ก็ได้ถ้าเราอยากนับจริงๆ ใส่ศูนย์ไปนะครับ State Visibility ก็คือ คือเราจะให้คนอื่นเห็นไหมนะครับ หรือเห็นได้เฉพาะเราถ้าให้คนอื่นเห็นด้วยครับก็ everyone everyone เสร็จแล้วก็มากรอกตรงนี้อีกนะครับ เสร็จแล้วก็ continue continue เราก็จะได้มารายละเอียดนะครับ <coughs> ทีนี้เราจะเอาไปใช้นะครับ เราจะเอาไปใช้ ก็ไปดู นี่นี่สถิติเป็นแบบนี้นะครับ หน้าสถิติของเรา คลิกมาเอาใหม่นะครับ ให้เราเอาเมาส์มาคลิกที่นี่ครับ ตัว state เนี่ยครับ ไอคอนนี้คลิกหนึ่งครั้งจะมาหน้านี้ แล้วเราก็มาที่ปุ่มนี้ครับ counter code ครับ คลิก ก็จะมาเลือก counter code คือรูปแบบของตัวนับสถิตินะครับ add new counter code ครับ นี่เราก็เลือกครับที่เหมาะกับเว็บไซต์เรา เอาแบบไหนก็ได้นะครับ ลองดู ลองเลือกครับ เลือกที่พอใจครับนะครับ มีหลายแบบ ถ้าแบบของเขตจะแบบนี้ครับ ลองเอาแบบของเขตเนาะ มีแบบของเขตครับ ลองเลือกปั๊บครับแสดงอะไรบ้างเนี่ยครับ ตอนนี้ visitor today คนเข้ามาเยี่ยมชมวันนี้ total visitor ก็คือคนมาเยี่ยมชมทั้งหมดนะครับ page view มันได้สี่ช่องครับ total นี่เดี๋ยวมาคลิกมาดูเอา เอา user online ตอนนี้ดีกว่าครับ user online ถ้าคลิกอันไหนก่อน อันนั้นจะมาอยู่แรกนะครับออนไลน์เท่าไหร่ มาเยี่ยมวันนี้เท่าไหร่ <coughs> หรือว่าใส่เข้าไป total ทั้งหมด แล้วก็คนดูวันนี้เลือกสีได้ สีพื้นหลังนะครับ เลือกสีพื้นหลังของเว็บเรา ถ้าไม่อะไรก็ใส่สีขาวไปแล้วกดเซฟครับ กด save มาก็จะได้เคาน์เตอร์ขึ้นมาเนี่ยครับ ไอ ดี นี้ แล้วก็คลิกตรงนี้ คลิกที่ชื่อครับ ที่เป็นตัวเลขเนี่ยครับ ก็จะได้โค้ดมาหนึ่ง หนึ่งชุดนะครับ ได้โค้ดมาหนึ่งชุดให้เราคัดลอกโค้ดนะครับ คัดลอกโค้ดชุดนี้ คัดลอก เสร็จแล้วให้เรากลับมาที่หน้าควบคุม ไปที่หน้าควบคุมก็ไปที่หน้าที่เราสร้าง หน้าแรกที่เราสร้างคือหน้านี้นะครับ เราจะเอามาใส่ด้านล่างตรงนี้ เอามาใส่ด้านล่างตรงนี้นะครับ วิธีการก็ให้มาที่หน้า Home ของเรา ก็ไป Edit Block รอแป๊บหนึ่งนะครับ Edit Block เสร็จ เราก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาด้านล่างเลย อย่างนี้ครับ เราก็มาเพื่อจะใส่ตรงนี้เนาะ เราต้องสร้างบล็อกขึ้นมาหนึ่งตัว ก็สร้างบล็อกขึ้นมา เป็น เอช ที เอ็ม แอล ครับ เอช ที เอ็ม แอล นี่ครับ ตัวนี้ก็เลือก เอช ที เอ็ม แอล นี่ครับ ถ้าใครไม่เจอแบบนี้ก็พิมพ์หาเอา เอช ที เอ็ม แอล ครับ ก็เลือกคลิก คลิกเสร็จก็ไปเอาโค้ดหน้านี้มา คัดลอกหน้านี้มา พอคัดลอกเสร็จแล้วก็มาวางในช่องโค้ด เอช ที เอ็ม แอล วางอย่างนี้นะครับ อัปเดตดูก่อนหนึ่งครั้ง จะได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่า ดู พอเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงไหมมา refresh นะครับ อันนี้ใส่ไปแล้ว เดี๋ยว refresh อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า นี่ครับ มาอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ของบางคนไม่อยู่หน้าตรงกลางนะครับ จริงๆต้องมาใส่โค้ดครับ ให้มันอยู่ตรงกลาง เก็บก่อนเก็บก่อนครับ ต้องมาใส่โค้ด คือเลื่อนขึ้นไปที่โค้ดบรรทัดแรกนะครับ เคาะ enter ลงมาหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่า ใส่คำว่า center ตรงกลางนี่นะครับ นี่เขาเรียกว่าแท็กเปิดครับ ทีนี้เราก็ต้องไปทำแท็กปิดบรรทัดล่างสุด เคาะลงมาหนึ่งครั้ง แล้วก็วาง แท็กปิดนี้ต้องใส่เครื่องหมาย slash ครับ backslash ด้วยหนึ่งครั้ง ทีนี้มันก็จะบังคับให้โค้ดชุดนี้ไปอยู่ตรงกลางหน้า ลอง preview ดูก็ได้ครับ เห็นไหมครับ นี่สถิติขึ้นมาแล้วนะครับ มีคนชมวันนี้ สิบ สิบคนแล้วครับ เปิดเพจสิบครั้งแล้ว อัปเดตครับ อัปเดตเสร็จแล้วลอง refresh ดูครับ Control เอฟ ห้า ก็ได้ครับ มันจะได้ล้าง cache เก่าไปด้วย มันก็จะได้ไอ้ที่เราตั้งค่าไว้มันจะได้หายไปนะครับ อ่าไปขึ้นแล้วครับ แบบนี้ง่ายๆครับไม่ยากลองใครยังไม่เข้าใจก็ดูคลิปซ้ำๆลองดูอีกครั้งหนึ่ง หวังว่าทุกคนจะทำได้นะครับ เดี๋ยวใครมีปัญหาอะไรก็ถามกันในกลุ่ม Facebook หรือ ใน ไลน์ ก็ได้ครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ